แดงเปล่าน้องพอเล่าให้ป้ากิ๊ดฟังซิตะกี้ไฟไหม้เราออกไปดูรถกันมา
เอามาดูกันด้วย
แล้ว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 เหตุการณ์เป็นยังไงลูก
เห็นเห็นด้วยแบบผ่านไปอ่ะไป
ผ่านไปเยอะไหมคะ
ผ่านไปเยอะบ้าง
เหรอคะ
มี
อันนี้
มีพนักงานดับเพลิงอยู่บนรถ
ที่น้องพลอยมาแบบแพงอยู่ร้านด้วยแล้วก็เรียกความมาบานแบบแพง
อ๋อ อ๋อบายบายหลับเพลิงน้องพอต้องต้องต้องไม่รบกวนเขา
บาน
ใช่
แล้วบอกว่าบานน้องพอนานแบบเนี้ย
โอเคโอเค พี่ก็ทำงานอยู่
แล้วก็ยิ้มอ่ะ
อ๋อเหรอฮะ พี่เขายิ้มเหรอ
พี่ก็ยิ้ม
อ๋อ พี่เขายิ้มให้พอเหรอคะ
พี่สู้ๆนะคะ
พี่สู้ๆให้กำลังใจ ให้กำลังใจพี่ๆใช่ไหมคะอื
มีทั้งรถดับเพลิงมีทั้งรถน้ำเลยใช่ไหม
ที่นั่นน้
อ๋อน้องพอ น้องพออื้ออยู่แล้วมีแล้วไฟดับใช่ไหมลูก
ไฟมันดับใช่ไหม
แล้วแล้วน้องพอบอกว่าอะไร ใครแกล้งเรา อะไรอ่ะ ใครแกล้งเราน่ะเขาพูดอย่างเงี้ยไฟมันดับไหมป้าเขาเอื้ออยู่ ใครแกล้งเราน่ะ
ำข้อสี่ข้อสี่ไปตรงนู้นนี่
พี่เบลลี่ไงพี่เบลลี่พี่ตุ๊พี่ตุ๊มาจับหน่อยพี่พี่ตุ๊ไม่เอาเราไม่ประมาท
ครั้งแรกใช่ไหมคะ
เพิ่งรู้จักกันเมื่อกี้ค่ะ
Make friend ได้ดีได้เร็วมากเลยลูกน้องพอ
เขาเกิดปีเดียวกันด้วยมั้ย
อ๋อเหรอคะ เกี่ยวไหม
น่าจะเกี่ยวนะ
ไม่ชอบเด็กผู้ชาย อ่า น้องพอก็ชอบเด็กผู้หญิงอย่างนี้ระวังลูก
โอ้ยเลอะเลอะลูกเลอะไม่เอาโนอย่างนี้ไม่เอาลูก อันนี้ไม่ผ่านแล้ว ดี
อ๋ออยู่ปีเดียวกันระวังลูกน้องพอ
อ๋อ มีโคมีลีลาดลีลาดโอ้ มีลีเออบัลเล่ต์ลีลาไปอีก
ค่ะเดี๋ยวท่าเดียวกันด้วยประเด็น ระวังทิชชู่นะคะ ไม่เอาลูกวางนี่วางนี่วางนี่ทิชชู่ไข่
ฉันต้องฉีดมือนางก่อน
ฉีดเลยเมื่อกี้น้องพอก็โอ้ลูกบัง
แกนะแกนะ
วันนี้มันจะทานไม่ได้อีกแล้วนะพออันนั้นมันอิ่วแล้วลูกกินไม่ได้นะ
เอาจบอ๋อยังไม่จบ
แต่นี้แหละช้าเห็นไหมล่ะ
Baby Shark
พอพอพอ
ไอติมไอติมลูกไอติมไอติมหนูต้องดูไอติมหนูด้วย
หลุดแน่หลุดแน่เออ
ระวังไอติมระวังไอติมถือไว้เต้นลงเต้นยังไงแล้ว
เก่งเลย
ไอติม
เก่งเลยเขาชักโครกชักโครกเขาได้เร็วเท่าแม่เลยเนี่ยเก่ง
เออเหนื่อย ตอนที่เขาให้ burn ไขมันอะทำไม
อ๋อ ใช่ไหม
เดี๋ยว
แล้วกดตรงไหนกดหยุดอะ
พอพอพอ
หยุดตรงไหน
ดูต้องถือเหลี่ยมเนี่ย
หยุดก่อนก็ได้คนเดียวไปแล้วไม่เป็นไร
เออเออเออก็ทำได้
เอามันไปได้ใช่ไหม
ได้อยู่
ยิ้มด้วยเต้นไปยิ้มไปด้วย
ดูดูแต่ที่เต้นดิน้องพอดูแต่ที่เต้นน้องพอดูแต่ที่เต้น
เอสเยอะ โอ้โหขาก็พอ
เออเออเก่งไหลได้หลายจังหวะ
ไม่เป็นไรโอ๊ย
ขาอ่อนระวังพื้นใหญ่เปียกนะลูก
แต่ไอติมไม่หล่น
เดี๋ยวมาแป๊บเดียว ไปดูที่แป๊บเดียวตรงเนี้ย